ผมไปเจอประโยคนึงว่า อย่ามัวแต่เกเรเพราะว่า พ่อแม่เราแก่ตัวลงทุกวันเออประโยคที่ผมชอบว่ะอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ที่คนเราจะต้องแก่ตัวแล้วเราจะต้องเติบโตคือจริงๆแล้วเราไม่เติบโตขึ้นหรอกแต่เราต้องเราต้องแก่ลงเว้ยนึกออกปะคือ เด็กทารกอะโตมาก็แก่ลงแล้วนะครับก็คือรอที่จะเสียชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นถ้าเรามองให้ลึกลงกว่านั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าเวลาของใครหลายคนเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นเวลาของใครหลายๆคนกำลังจะหมดลงเช่นเดียวกันคนที่อายุเยอะขึ้นแล้วก็ใกล้ที่จะถึงจุดจบนะครับใครที่อายุน้อยลงอยู่เนี่ยก็มีเวลาเติบโตนะครับถามว่าประโยคนี้มันโดนใจยังไงก็คือว่าผมมองว่าถ้าเราเกเรเราเกเรได้เนี่ยเราเราไม่ผิดหรอกแต่ผมมองว่าในส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าไม่มีประโยชน์นะครับคือในวัยที่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่แน่นอนมันไม่มีใครสอนเราได้หรอกเพราะว่าวัยรุ่นน่ะเนาะคึกคะนองอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมได้ไปว่ามันคึกคะนองอยู่แล้วนะครับมันมันเป็นวัยที่ติดเพื่อนหรือว่ายังคิดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่สักวันหนึ่งอ่ะอย่างอย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆว่าเราจะคิดได้เองนะครับว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องไร้สาระไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรสักอย่างนึงที่มันดูไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระแต่ว่ามันอาจจะไปแฝงในความสนุกในในในวัยตรงตรงนั้นนะครับแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเกเรอยู่ผมมองว่าถ้าเราอายุประมาณแบบสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยแน่นอนหลายๆคนก็อาจจะกำลังที่จะเกเรอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามที่จะแบบเออเลิกเกเรซะแล้วก็มามองอนาคตแล้วก็มาสร้างอนาคตแล้วก็ลองมองมาถึงระยะที่มันแบบยาวๆหน่อยว่าอีกสัก ห้าหก ปีเนี่ยมันต้องเริ่มจินตนาการได้แล้วว่าจะเป็นยังไงประมาณเนี้ยโอเคทุกคนอายุยี่สิบกว่าเนี่ยสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยทุกคนอาจจะกำลัง enjoy กับชีวิตอยู่หรือว่าอยากที่จะมีความสุขกับชีวิตอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณอย่าหลงลืมไปอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอนาคตอนาคตมันก็คือเกิดจากเกิดจากอะไรเดี๋ยวผมเคยพูดบ่อยๆอนาคตมันก็เกิดจากปัจจุบันใช่ป่ะถ้าเราปัจจุบันทำได้ดีใช่ป่ะอนาคตเราก็จะดีตามนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากมีอนาคตที่ดีปัจจุบันเราก็ต้องทำดีอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถูกต้องไหมปัจจุบันกำหนดอนาคตอันนี้ผมพูดบ่อยมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามั่นใจว่าเราทำปัจจุบันให้มันดีอนาคตก็จะดีตามแต่ว่าคำว่าดีของแต่ละคนมันก็ดันไม่เท่ากันอีกถูกต้องไหมเราต้องมั่นใจอะว่าเราทำดีที่สุดแล้วหรือยังนะครับผมเองเป็นคนที่ในช่วงวัยรุ่นนะครับก็ยอมรับว่าเป็นคนที่ค่อนข้างสำเร็จเทเมาค่อนข้างเกเรระดับหนึ่งเลยเกเรเกเรเยอะมากๆเลยนะแต่จุดเปลี่ยนก็คือว่าอยากทำให้ชีวิตเนี่ยมันมีความหมายอยากจะมีความภูมิใจในชีวิตเราอยากทำให้เห็นว่าเฮ้ยคนอย่างเราเนี่ยเกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างเกิดมาครั้งหนึ่งเราชีวิตคนเราคนหนึ่งเนี่ยมีแค่สองมือสองเท้าเนี่ยสองมือสองเท้าหนึ่งสมองหนึ่งปากเนี่ยหนึ่งหูเนี่ยหนึ่งจมูกเนี่ยอะไรเงี้ยมันสาม